มาดูเมนูอาหารจานด่วนเป็นข้าวกล่องนะคะทุกคนทำง่ายๆ อาหารไทยในต่างแดน วันนี้จะทำข้าวผัดกุ้งค่ะ ผัดแห้งๆนะคะ เปิดน้ำมันก่อนเลย เปิดเตานะคะ ใส่กระเทียมและหอมหัวใหญ่ค่ะ ใส่ไข่เลยนะคะ สองใบค่ะ คั่วไข่ให้แห้งๆไปเลยนะคะ ใส่ข้าวค่ะ ข้าววันนี้เราเป็นข้าวหุง ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ น้ำมันหอยค่ะ กุ้งค่ะ ผงปรุงรสนะคะ พริกไทยบดค่ะ กุ้งเป็นกุ้งที่สุกแล้วนะคะ ใส่ผักเป็นผักรวมค่ะ ผัดให้ข้าวร่วนๆแห้งๆนะคะ เท่านี้นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนิดหน่อย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ พริกไทยค่ะ เวลากินก็บีบมะนาวนิดหน่อยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ต้นหอม วันนี้เรามีผักแคลนะคะ เพิ่มธาตุเหล็กทุกคน กุ้งเป็นกุ้งต้มสุกนะคะ ข้าวกล่องของเรา เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดกุ้งค่ะ